พาเพลิน
ชามอีกแล้ว
เอาชามมาทำ
ไม่ ไม่พาเพลินไม่
มานี่
มานี่
ไม่ให้รู้เรื่องมาชั่งน้ำหนักก่อนเดี๋ยว
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่
ให้หนมไปหาป๊าก่อน
มานี่ไม่
มาหาป๊าก่อนลูกมา
มานี่มาใกล้นี่มาเร็ว
เร็วๆมาคนเก่งกลัวอะไรมันน่ะ ไม่ต้องกลัว
ลุกดิ
ไม่ต้องกลัว กลัวแต่ช่าง
ดัง
ฮะ
ไอ้สิยกไอ้นั่นน่ะ
อ๋อเสียงดังอ๋ออ่ะ
เร็ว
อุ๊ย
เดี๋ยวก่อน
อึ๊บ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะพาเพลินเก่งนะ
นั่งเฉยนะ
เฉยๆพาเพลินเก่ง เก่งเก่ง
เฉย
นี่เห็นหนมปะนี่พาเพลินพาเพลิน พาเพลิน
เก่งเก่ง
มองไม่เห็นเดี๋ยวไปดูในเจาะในคลิปอีกทีว่ากี่โล
ซูมดิยื่นออกมาซูม
สายตาแม่ โอ้ยจะ24 โลแล้ว24
เก่ง
เก่งมากไปรางวัลเร็วเร็วเร็วรางวัลอยู่ไหน
รางวัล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 ชามมาชามมา
เอาตามแม่มา เอาชามมา
ชามมา ชามมาใส่รางวัลเร็ว
เร็วเร็วเร็วเอาชามมาให้แม่เอาชามมาให้แม่เอาชามมาใส่รางวัลโอ้ พาเพลินมันกลัวเสียงดังแบบเนี้ยเสียงเหมือนแบบปองแปงปองแปงลากของอ่ะ อ่ะ นั่งลงนั่งลง อ่ะนั่งลงนะนี่รางวัลหนูนี่นั่งลงรอนั่งลงรอ นั่งลงรอ นี่แม่ให้สตรอเบอรี่วันนี้หั่นเป็นชิ้นให้4 ลูกเลย นี่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่ไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้เหยียบท้องแม่จะปวดท้อง
เอาลวก
โอเคนะโอเคนะ
พอแล้ว
พอแล้วนะพอแล้วนะให้เอาใส่
เอาชามไปเก็บ
เอาชามมาเก็บด้วยเอาชามมาเก็บเอาชามมาเก็บเป็นไหมเอาชามมาเก็บเป็นไหม มา
ให้แม่
เอามาให้แม่ตรงนี้เอามาวางตรงนี้ เอามานี่เอามาเก็บตรงนี้ไม่ใช่
โน้นทางโน้นทางนี้ทางโน้นโน้น
เอามาเก็บนี่ลูก
หาแม่
เอามาเก็บนี่
เอาไปให้แม่เอาไปให้แม่ เอาชามไปให้แม่ไม่ได้ พอแล้ว
เอาชามมาให้แม่ก่อนพาเพลิน
เอาชามไปให้แม่
มาชามมาเก็บคนเก่ง มาคนเก่งคนเก่งอ่ะเก็บตรงนี้อ่ะแม่ขอแม่ขอโอเค อ่ะมานี่มานี่เก่งแล้วเก่งแล้วมานี่มานี่เอาไป Good girl
ช้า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 
อ่ะ ช้าช้าช้าไม่ต้องเอาชาม
พอยังตั้งลงตั้งลง
กระจกลูกกระจก โอเคแบ่งไว้กินระหว่างวันมั่ง
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอามาทำไมเนี่ยกินข้าวแล้วไม่ใช่หรอเอามาทำไม เสื้อแม่ดำหมด พาเพลินพาเพลินกินข้าวแล้วอ่ะ นี่มันกี่โมงนี่มัน8:30พาเพลินกินตั้งแต่7 โมง พาเพลินคาบทั้งวันนะคะพี่ๆน้องๆทั้งหลายเนี่ยไปแล้วมานี่มานี่เลย
ต้อง
ไม่ต้องเลย
ไม่ เลย
มาเลยพาเพลินกินแล้ว
ดูพื้นซิเนี่ยใครข้ามอะไรมา
คาบใบไม้มากัด
กัดมากินมาแทะหมดเลยพอ
พอป๋าเก็บแล้ว โอ๊ยโมโหโมโหกระโดดใส่แม่อีกเอ้าเสื้อดำหมดแล้วโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไปไปเดี๋ยวแม่ไปชงกาแฟก่อน เอาพาเพลินไม่ใช่ เวียนหัวเวียนหัว
ไม่นะไม่ให้ ไม่สั่งอย่าทำ
ป๋าดุแล้วเห็นไหมแน่แล้วมาพานแม่ไม่โอ๊ยเจ็บเจ็บ หยุดพอโอ๊ะ